ทำไม เราถึงกล้าที่จะทำดีกับคนอื่น เจ้านาย เพื่อน เพื่อนสนิท ทำไมเราถึงกลัวเจ้านายโกรธ ทำไมกลัวแฟนโกรธ ทำไมกลัวเพื่อนโกรธ แต่ทำไมพวกเราไม่เคยกลัวพ่อแม่โกรธ
ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่ต้องมาบวชให้แม่นะแต่ก็ทำให้เรารู้จัก มากขึ้นลึกขึ้นบางทีเราทำอะไรเกินขอบเขตเขาจะเตือนสติเราทำบุญต้องแบบ ต้องอย่างนี้อย่างนี้งั้นต้องแบบนี้แบบไม่ต้องทำเยอะอะไรขนาดนี้ เขาจะเตือนสติเรา
การที่เป็นลูกที่ดี การที่เป็นลูกที่จะเรียกว่ากตัญญูที่สุด คือการนำคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่ทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง ให้คุณพ่อคุณแม่เดินอยู่ในเส้นทางพุทธศาสนา อันนี้คือความกตัญญูของเราอย่างหนึ่งที่เราจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ หมิงก็ถือว่าในทุกวันนี้หมิงพยายามทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดอะค่ะ โซเชียลสมัยนี้มันทำให้ครอบครัวมันห่างไกลกันหมิงรู้สึกว่ามันก็เลยทำให้ความผูกพันความแน่นแฟ้นในครอบครัวมันหายไปเยอะพอสมควรหมิงก็อยากจะบอกน้องๆตรงนี้ว่าอย่าอายที่จะ ทำตัวบอกรักคุณพ่อคุณแม่ คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ต้องการเงินทองจากเรา คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ต้องการสิ่งของบ้านใหญ่โตรถคันหรู แต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการความรัก แค่เราเดินไปกอดเขาทุกเช้า เดินไปถามเขาว่าวันนี้กินข้าวหรือยัง สบายดีไหม เนี่ยมันคือความกตัญญูแล้วนะ คุณไม่ต้องไปให้เงินกองเป็นร้อยล้านหรอก